ผมส่วนใหญ่ผมจะเล่นแค่ฟุตบอลกับฟุตซอลแค่นี้ครับ
แล้วเล่นบอลเก่งด้วยนะเจ้าโอเชียนนี่ไม่ธรรมดาครับ อนาคตน่าจะร้องเพลงเก่งนะ คุณเจ้าโอเชียนครับแล้วเนี่ยเหมือนจะเสกคาถาอะไรหรือเปล่าครับที่น้ำรพีภัทร แม่ อายา โดนคาถามหา
นี่ล่ะค่ะ ไปลุยกันถึงอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่เลยนะคะ คุณพ่อน่ะสายเอาฮาค่ะทำท่าเป่าหน้าแข้งให้ลูกชาย แต่คุณลูกนี่เขาตัวจริงเสียงจริงเลยนะคะ เป็นความหวังของหมู่บ้านค่ะ กะว่าจะไม่ทำให้ผิดหวังนะคะ พอลูกโทษของน้องโอเชียนนะคะ ลูกชายของคุณน้ำรพีภัทรทำให้ทั้งสนามนี่ได้มีเฮนะคะ เป็นภาพความประทับใจแบบนี้ที่เกิดขึ้นในแมตช์ฟุตบอลดาราการกุศลค่ะ แล้วก็เป็นกิจกรรมคืนสู่เหย้าหมู่เฮาฝางชนู เอฟ ซี Reunion นะคะ ที่ช่วงกลางวันเนี่ยมีทีมล้านนาวาไรตี้ค่ะ ลงสนามกับ วี ไอ พี อำเภอฝาง ที่มีหัวหน้าส่วนราชการค่ะ ลงสนามในฐานะเจ้าภาพ ในวาระที่โรงเรียนฝางชนูปถัมภ์นะคะ ครบรอบ หกสิบสี่ ปีโดยนัดนี้ค่ะ คุณน้ำรพีภัทรกับลูกชายใส่เสื้อเบอร์เดียวกันด้วยคุณผู้ชมนะคะ lucky number หมายเลขสี่ค่ะ เป็นลูกไม้ที่หล่นไม่ไกลต้นจริงๆ เพราะว่าลูกชายบอกเองเลยว่า เคยตามคุณพ่อเนี่ยไปอยู่ข้างสนามบอลมาตั้งแต่เขาเองเนี่ยตัวจิ๋วๆเลย เห็นคุณพ่อเป็นนักกีฬาแบบนี้ชอบค่ะ ปัจจุบันเลยเป็นนักฟุตซอลในทีมโรงเรียนที่นครนายกด้วย แต่ว่าวันนี้เป็นแมตช์พิเศษนะคะ ได้ลงสนามกับรุ่นพี่รุ่นพ่อ ซึ่งก็ทำให้น้องโอเชียนเนี่ยหัวใจพองโตได้มาเล่นฟุตบอลแบบนี้พร้อมกับคุณพ่อด้วย ถามเรื่องงานหน้ากล้องกันบ้าง เคยร่วมแสดงละครไปครั้งหนึ่งค่ะ ก็เป็นประสบการณ์ในวงการบันเทิงแบบเล็กๆน้อยๆที่น้องโอเชียนเนี่ยก็ได้มาจากคุณพ่อเหมือนกัน ทำอะไรก็มั่นใจไม่เขินอายเป็นเด็กกล้าแสดงออกนะคะ คุณน้ำรพีภัทรบอกว่าลูกอยากทำอะไรให้ลองทำเลยค่ะ
แล้วเล่นบอลเก่งด้วยนะเจ้า
ผมส่วนใหญ่ผมจะเล่นแค่ฟุตบอลกับฟุตซอลแค่นี้ครับ
อืม
ก็เมื่อก่อนพ่อเขาเล่นอยู่ อารัมบอยแล้วผมก็ แบบไปดูพ่อซ้อมแล้วก็ชอบครับ
อืมแล้วแต่ครับแล้วแต่แล้วแต่เขามีใครสนใจต้องดูก่อนว่าเขาสามารถทำอะไรได้บ้างลองคุยว่าเขาอยากทำหรือเปล่าต้องถามเขาเองเพราะว่าก็ตอนนี้ปีนี้ก็สิบสองสิบสามแล้วก็ มีความเป็นตัวของตัวเองแล้ว สามารถที่จะตัดสินใจอะไรด้วยตัวเองได้แล้วเพราะว่าก็เริ่มเข้าสู่วัยรุ่นแล้ว ครับผมแล้วแต่เขาให้เขาวางแผนชีวิตตัวเองชอบอะไรก็อย่างนั้นแหละครับ
ยังอยากเล่นกีฬาอยู่ครับ
ชีวิตส่วนใหญ่ของคุณน้ำรพีภัทรนะคะ ก็จะใช้เวลาหมดไปกับการทำฟาร์มพัฒนาที่ดินของตัวเองนี่แหละ ที่เหลือก็มีงานแสดงละครบ้างนะคะ รับงานแสดงอิสระ ที่เข้ามามากหน่อยก็น่าจะเป็นเรื่องสินค้าการเกษตรตามภาพลักษณ์ของพระเอกหนุ่มบ้านนามากกว่า ที่เหลือก็จะไปทำกิจกรรมกับแก๊งเพื่อนแบบนี้นะคะ อย่างที่มารอบนี้ก็มากับพระเอกรุ่นน้องช่องสังกัดเดิมด้วย ทั้งโดนัทภัทรพล แล้วก็บิ๊กกฤษดาด้วย โดยมีดีเจต้านะคะ ผู้จัดการทีมเชิญดารามาร่วมแข่ง คือบอกคุณผู้ชมก่อนว่าจริงๆนัดนี้เนี่ยต้องมีคุณกุ้งสุธิราชมาด้วยนะคะ แต่ช่วงที่จัดกิจกรรมเนี่ยยังไม่พ้นช่วงไว้อาลัยให้กับน้องสาว คุณวิรดาวงศ์เทวันค่ะ เลยทำให้ไม่สามารถมาร่วมเตะในนัดการกุศลครั้งนี้ได้นะคะ
เตะนอกสถานที่เป็นยังไงบ้างครับ
ก็ดีครับสนุกดีครับได้เจอ พี่ๆที่เตะด้วยกันเป็นหน้าใหม่ๆก็จะแบบเป็นฝีเท้าใหม่ๆก็เป็นประสบการณ์ด้วยแล้วก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์ ครับผมสนุกดี
ของของเราก็ธรรมดาเนาะเตะนอกสถานที่แต่ต้องถามข้างหลังว่านอกสถานที่เป็นยังไงบ้างหน้าตาแต่ละคนคือแบบยิ้มแย้ม
สดชื่นดีชอบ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 ออกนอกสถานที่กันไหมครับ
เหมือนเหมือนมา
แต่วันนี้ วันนี้โชคดีโชคดีตรงที่ว่าที่แรกเนี่ยแดดแรงมากแล้วก็มีฝนตกลงมานิดนึงแล้วก็ตอนนี้ก็คือท้องฟ้าแจ่มใสมาก
ครับ อืม
พร้อมพร้อมลุยเลยครับตอนนี้
พร้อมลุยเลยนะเออทุกคนโอเคไหมแบบเอ้ยนอนพออะไรอย่างเงี้ย
นอนพอครับนอนพอครับ
นอนพอแต่คืนนี้แหละครับอาจจะนอนไม่พอครับหลังจากกิจกรรมในวันนี้เพราะว่าเดี๋ยวจะมีเอ่อเขาเรียกว่าการประมูลเสื้อมีศิลปินคอนเสิร์ตอะไรอีกกันช่วงต่อจากกิจกรรมหลังจากที่เตะฟุตบอลเรียบร้อยแล้วก็น่าจะไม่ได้นอนหัวค่ำหรอกครับ
ครับ
<laughs>
ก็เมื่อสักครู่ก็สัมภาษณ์กันยกทีมไปเลยนะคะ ซึ่งในกิจกรรมก็มีการประมูลเสื้อค่ะ รวบรวมเข้ากองทุนของโรงเรียนด้วย แล้วก็สังสรรค์กันด้วยบทเพลงแบบนี้ เป็นบรรยากาศการเฉลิมฉลอง หกสิบสี่ ปี โรงเรียนฝางชนุปถัมภ์นะคะ มีวงดนตรีค่ะ เดอะเพอนะคะ นำทีมโดยพี่นัทกิตติสารค่ะ มาแสดงดนตรีให้ นี่ก็เป็นเหมือนการอุ่นเครื่องก่อนที่ปลายปีในฤดูหนาว ทีมล้านนาวาไรตี้จะเดินสารการกุศลกันยาวๆ ให้กับอีกหลายแห่งในภาคเหนือด้วยนะคะ